สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ วันนี้ก็เดินทางมาที่งานวันลอยกระทงนะคะ แต่ว่าเป็นงานปล่อยโคมลอยหมื่นดวงค่ะ
大家还不要放天灯，
ของเชียงใหม่นะคะตอนนี้ปีนี้นะคะจัดที่แม่ออนค่ะ
我们先进行和尚放经的环节，到时候一起放才漂亮，谢谢。
Please don't release your lanterns now. We're gonna do a countdown. Por favor, não solte suas lanternas agora. Faremos uma contagem regressiva.
カウントダウンをして打ち上げますので、まだランタンは飛ばさないでください。
โคมลอยหมื่นดวงนะคะ
Please wait for a while.
คาดว่าจะมีถึง สองหมื่นดวงค่ะ วันนี้นะคะ ทางสนามบินนะคะ ท่าอากาศยานเชียงใหม่นะคะ ไม่ได้เปิดให้บริการนะคะ ในช่วงเวลาที่ปล่อยโคมลอยค่ะ สวยมากๆค่ะ ถือว่าเป็น Amazing Thailand นะคะ ของงานนี้เลยค่ะ ตั๋วนะคะ จองข้ามปีเลยค่ะ เต็มนะคะ ส่วนมากจะมีแต่ชาวต่างชาตินะคะ ที่ได้เดินทางเข้ามาร่วมงานนะคะ
ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะจายันโตโพธิยาโมเลสกายานังนันติวัตโนเอวังตาวังวิจายโยโหหิจายาสุจายามังกาเลอา